สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ เอาเครื่องมาตัดหญ้าไปให้งัวพร้อม ถือว่ามาหาหญ้าให้งัวนำ มาเบิ่งข้าวนำครับ ตอนนี้ข้าวมะลิ 105 กำลังเหลืองเลยครับ ฮวงดีขนาดเลยครับ มากับสองตายายครับ ในทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ นี่ครับ หมากดกดีเลยครับ ผมได้ไถทีเดียวครับ หว่านทีเดียว งามเลยครับ เฮ็ดทีเดียว ตอนแรกผมก็ฉีดยาฆ่าหญ้าก่อน ให้ได้ประมาณ 7 8 9 มื้อนี่แหละ บัดนี้ก็ ผมก็เอารถมาไถเลยครับ เอารถมาไถ หว่านข้าวก่อนครับ หว่าน ไร่หนึ่งก็ถังครึ่งครับ ถังครึ่ง หว่านเรียบร้อยแล้วก็เอารถไถกลบเลยครับ กลบไว้เลย ไถตื้นๆ บอกให้เพิ่นไถตื้นๆ ครับ กลบเลย บัดนี้ก็หลังจากนั้นก็เอาปุ๋ยมาหว่าน หว่านแล้วก็ไถกลบครับ ปุ๋ยชีวภาพครับ บัดนี้ก็บ่ได้คาดบ่ได้ปั่นเลยครับ เอาแบบโคโลเคเลเลย เฮ็ดแบบประหยัดครับ ครั้งเดียวได้เลยครับ บัดนี้มันขึ้นมาก็ดินก้อนขี้ไถก็ละลายเลยครับ ละลายออกเป็นก้อนไผก้อนมัน บัดนี้รากมันก็ถมลึกดี มันบ่เหี่ยวบ่หยังเลยครับ เฮ็ดครั้งเดียว เฮ็ดประหยัดแบบประหยัดเลยครับ บ่ต้องไปปั่นไปหยังเลยครับ ไถกลบไว้ทีเดียว แล้วก็เบิ่งทีละผลผลิตมัน มันก็สิได้ห่างแบบนี้ครับ ห่างแบบดำเลย เพราะว่าช่องก้อนขี้ไถมันขวามไป ช่องว่างๆ นี่สิบ่ออก มันบ่ออกในก้อนขี้ไถ บัดนี้มันออกริมๆ ครับ มันดันออกมา ดันออกมาบัดนี้ มันคล้ายๆ ดำเลยครับ คล้ายๆ ดำ เอาครั้งเดียวเลยครับ บ่ต้องเสียเงินหลายเลยครับ บ่ต้องไปปั่นไปหยังเลย หว่านทีเดียวไถกลบบางๆ กลบไว้ บ่ต้องไปคาดไปหยังครับ เฮ็ดทีเดียว เฮ็ดทีเดียวเลย บ่ต้องไปเป็นห่วงเลย บัดนี้ให้ดินมันละลายก่อน จึงค่อยไปถอนออก แล้วก็มาสามบ่อนใดมันสิบ่ป่งครับ เบิ่งทีละ บ่ได้ห่าง บ่ได้ถี่เลยครับ พอดีเลย พอดี เฮ็ดแบบประหยัดครับ หว่านครั้งเดียว บ่ลำบากปั่นหลายเที่ยว ครั้งเดียวจบเลยครับ นี่ ข้าวงามพอแล้วอยู่ได้นี่ครับ ตอนนี้เหลือง เหลืองใกล้สิพอเกี่ยวแล้วครับ อีก 2 อาทิตย์ครับ ได้เกี่ยว 105 ครับ เหลืองเบิดนาเลยครับ เหลืองแล้วครับ 105 ครับ นี่ เลาะคันนาจังซี่ มันว่างๆ พอดีพอดี คือกันกับดำเลยครับ บ่ต้องไปไถปั่นหลายเทื่อเด้อครับ เฮ็ดครั้งเดียว เรียบร้อย ได้สบายเลยครับ บ่ต้องเสียเงินเพิ่มหลายอย่าง บ่ต้องไปปั่นไปหยัง เอาโคโลเคเลเลย บาดนั้นมันก็สิละลายเองมันครับ นี่ผมอยู่ในทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ที่หน้าท่งครับ ข้าวนกก็บ่มีดอก เพราะว่าได้ถอนออกเบิดแล้ว นี่ เหลือง ตอนนี้เหลืองครับ พร้อมสิเกี่ยวแล้ว ฮวงดีขนาด นี่ เห็นแต่ฮวงเลยครับ นี่ เห็นแต่ฮวง เห็นแต่ฮวงเลย นี่ ความห่างก็คล้ายๆ ดำเลยครับ นี่ ปานดำเลย หว่านครั้งเดียว กลบไว้ บ่ต้องไปปั่นไปหยังเลย เอาครั้งเดียว ฉีดยา แล้วก็ไถกลบไว้ ฉีดยา แล้วก็หว่านปุ๋ย หว่านไถกลบ เอาข้าวเมล็ดหว่านไว้ แล้วก็ไถกลบไว้เลย ฝนมาก็แตกขึ้นเลยครับ พอดินก้อนละลายก็หลกสามหั้นสามนี่แล้วเบิด บ่ต้องไปเฮ็ดหลายเทื่อครับ เฮ็ดครั้งเดียว ได้ผล เพิ่นปั่นให้จังซี่ก็ดี ค่ารถก็บ่เท่าใดครับ ค่าปั่นก็บ่ได้เสีย ก็รอเกี่ยวเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดครับ รอเกี่ยวเบิ่งเด้อ นี่ ห่างพอดีพอดีเลยครับ บ่ถี่บ่ห่างครับ พอดีเลย ส่ำดำเลย ครั้งเดียวจบครับ หว่านบ่ต้องปั่นบ่ต้องหยังครับ กลบไว้ ขึ้นทันทีครับ นี่ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ สวัสดีครับ